ปรากฏการณ์การพูดคุยกันระหว่าง กลุ่มมะขามป้อม
มะขามป้อม มะขามป้อม
มะขามหวานเพชรบูรณ์
มะขามป้อมผมมีไอ้จำได้แค่ไอ้ละครกลุ่มมะขามป้อมเมื่อก่อนสมัยเรียนผมจำได้
รุ่นไหนเนี่ยกลุ่มมะขามป้อมุ
ร่นนานแล้ว คล้ายไอ้ช่วงเวลาเดียวกับคนหน้าขาวอะ
อ๋อปรากฏการณ์ว่าด้วยเรื่องกลุ่มมะขามหวานเพชรบูรณ์
นั่นแหละ เอาว่า
นำทีมโดยสันติพร้อมพัฒน์
ครับ
อัครเดชทองใจสด
นายกด้อย
นายกน้อยไปพูดคุยกันกับเนวินอนุทิน
มีนุทินด้วยป่ะ
และชาดา นี้
เรามีด้วย
และชาดาเป็นปรากฏการณ์หนึ่ง
ที่ไหนนะที่คิงที่
ที่ King Power
รางน้ำ
รางน้ำ
อ๋อ
ห้องนั้นผมเคยไปมาแล้ว
เหรอห้องหรู
ห้องหรูดูสบายอาหารดี
<laughs> มีดนตรี
ไวน์ เขาบอกอร่อย พูดคุยกันว่าด้วยเรื่องการเมืองครับทำให้ เวทีการปรับครม.สถานสะเทือนไปทั้งระบบครับ
โอ้
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ที่น่าสนใจคือกรณีนี้การเจรจาระหว่างทีมภูมิใจไทยกับ พลังประชารัฐสายเพชรบูรณ์เนี่ยซึ่งมี6 สสเนี่ยไม่ใช่เพิ่งคุยวันนี้แต่คุยมาแล้วหลายเดือน
ครับ
เพราะเป็นหลักของนักการเมืองนะฮะถ้าจะเลือกตั้งข้างหน้าต้องเตรียมและการเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยเราบอกตลอดนะ ทั้งภูมิใจไทยและเพื่อไทยเนี่ย โอ้ จะเน้นบ้านใหญ่เป็นหลัก จะเน้นบ้านใหญ่เป็นหลักและบ้านใหญ่ที่สำคัญที่ไหนบ้างลองหันไปดูเนี่ย
ใช่
เพชรบูรณ์คือโมเดลบ้านใหญ่ที่ success ที่สุดเพราะอะไรมะเขาพรรคพลังประชารัฐที่กระแสในก่อนเลือกตั้งตอนปี66ไม่ได้ดีเท่าไหร่
ครับ
ไม่เหมือนตอนปี62นะไม่ดีเท่าไหร่ลุงตู่ก็ไม่อยู่
อืม อืม
ขายลุงป้อมและกระแสไม่ดีแต่เขาสามารถกวาดสสได้ทั้งจังหวัด
ใช่
ยกจังหวัด6คนส้มเนี่ยแซงไม่ได้เลย
ส้มฐานคะแนนในกลุ่มชนกลุ่มน้อยชนเผ่า
ครับ
เสียงดีดี
โอ้ดีมาก
แต่พอถึงเวลานำไปสู่การเลือกตั้ง พลังประชารัฐนำทีมโดยกลุ่มมะขามป้อมเนี่ยนะ คว้าชัยทุกเขตครับ
ไอ้นั่นหนึ่งนะเห็นสะท้อนว่าบ้านใหญ่เนี่ย success และโมเดลเนี่ยน่าสนใจพรรคไหนๆการเมืองไหนก็อยากได้
ใช่
และที่สองพอดูตอนเลือกตั้งนายกอบจ นอกจากนายชนะนายกอบจแล้วเนี่ยไอ้สมาชิกสท
ยกทีม
ยกทีมกวาดอาจจะหายไปเขตสองเขตอะ
ใช่
ที่ให้กับแบบ
ตอนนี้กลับมาอยู่แล้ว
คือเบ็ดเสร็จมากเพราะนั้นโมเดลของเพชรบูรณ์เนี่ยใครๆก็สนใจแต่เลือกตั้งครั้งหน้าใครสามารถดึงทั้ง6เสียง ของเพชรบูรณ์เนี่ยกลุ่มนี้มาได้เนี่ยคือได้สสแน่นอนโอกาสเนี่ยเกือบ
ได้สสแน่นอนครับ
100% เพราะฉะนั้น ไม่แปลกที่ทุกพรรคการเมืองวิ่งไปหา
ถ้าบริบททางการเมืองและการได้มาซึ่งสสที่เป็นตัวแทนประชาชน
ครับ
มาจากกระบวนการเลือกตั้งและเป็นแบบเพชรบูรณ์โมเดล ใครๆก็อยากได้กลุ่มบ้านใหญ่ยกชุด
คำถาม เพชรบูรณ์โมเดลทำไมเป็นบ้านใหญ่ที่ success ตรงนี้มากกว่าที่ก็อยากรู้ เพราะที่บ้านใหญ่หลายที่เนี่ยแพ้ส้มแพ้แบบเพื่อไทยแพ้คือหลายที่แพ้นะเป็นบ้านใหญ่แต่แพ้แต่ทำไมเขามีแบบเขามีปรัชญาเขามีวิธีคิดเขามีการจัดรูปแบบยังไงถึงบ้านใหญ่เพชรบูรณ์เขา success อันนี้น่าสนใจมากกว่า
จังหวัดอื่น บ้านใหญ่ทะเลาะกันครับ
ทะเลาะกัน
ทุกคนต่างต้องการอำนาจและการได้มาซึ่งเก้าอี้สส
อ๋อเลยเปิด ก็เหมือนยกตัวอย่างนี้เลยยกอย่างปริมณฑลไงบ้านใหญ่ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันหมดครับ
พอบ้านใหญ่แตกกันก็เปิดช่องว่างให้ส้มเสียบ
แทรก
แต่เพชรบูรณ์
รวมกันเป็นหนึ่งเดียวและแบ่งปันผลประโยชน์กันอย่างลงตัวครับ
โอ้โหจำไว้นะครับรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแบ่งปันผลประโยชน์และอำนาจอย่างลงตัวสูตรไม่แค่นี้สูตรไม่แค่นี้
ใช่ ที่นี่รวมกันแล้วไม่พอ คนที่เป็นตัวแทนที่ถูกมอบหมายจะต้องกระจายทรัพยากร <laughs> ไปยังบ้านใหญ่ทุกๆบ้าน ทุกๆเดือน
ทุกๆเดือนด้วย
ด้วยครับ
อยู่คุณอยู่นิ่งๆ
มีการดูแลกันอย่างดี
คุณอยู่นิ่งๆเดี๋ยวน้ำไหลมาหาเอง
ใช่
โอ้ท่านพอเป็นแบบนี้สิ่งที่อยากรู้เพชรบูรณ์บ้านใหญ่มีกี่ตระกูลอ่ะพี่โอลองไล่ดู5ตระกูล
ห้าตระกูล
ที่รวมกันเป็นหนึ่ง
รวมกันเป็นหนึ่ง
จัดสรรอำนาจและผลประโยชน์อย่างลงตัวตระกูลแรก
พร้อมพัฒน์
พร้อมพัฒน์สุนสันติตัวแทนสันติ
ตระกูลที่สองหัวช่วย
โพช่วยโอ้นี่อยู่นานนานนานมากนานมากโพช่วย
อยู่นาน นำทีมลูกพี่จรัสพัวช่วย
จรัสโพช่วยนาน
จักรรัตน์พัวช่วย
นั้นมา
เห็นไหมต่อมา นี่เกสรทอง
ออกเกสรทอง
ลุงปัญจะ
สามแล้วนี่โอ้
ลูกหลานยังอยู่ในพื้นที่เหมือนเดิมยังใหญ่เหมือนเดิม
ดังเดิมเลย เอาสามตระกูลละ
สามแล้วนะ
สามแล้ว
ทองใจสด
ทองใจสดนายกน้อย
นายกด้อยลูกพี่เอี่ยม
อัครเดชแล้วก็
มีสสก็
มีลูกชายเป็นสสอยู่
ลูกชายเป็นสสอยู่
ทองใจสดเอาสี่แล้ว
ตั้งตระกูล
เอานี่ตั้งตระกูล
นำทีมโดยสุพจน์ตั้งตระกูล
นี่ เมื่อก่อนเขาแข่งกันนะที่เนี่ย แต่พอหลังๆเนี่ยไม่รู้ใครไปเซ็ต จัดห้าตระกูลนั้นเป็นหนึ่งเนี่ย
ใครละไปเซ็ตก็พ่อสันตินี่แหละ
พอสันตินี่แหละ
พ่อสันติเนี่ยจัดแบ่งลงตัวและเป็นแก่นแกนโดยมี มือปฏิบัติการที่ทุกคนเชื่อใจคำไหนคำนั้นเขาคือดอย
นายกน้อย
อัครเดชทองใจสด
ต้องบอกว่านายกน้อยเนี่ยเป็นคนที่มีเพื่อนมากนะ คนที่ทำแบบนี้ได้ต้องคนที่มีเพื่อนมาก <laughs> ต้องมีเพื่อนมาก
ดอยนี่เป๊ะจริงๆเพราะฉะนั้นประสานผลประโยชน์ลงตัวทั้งระดับจังหวัดทั้งระดับ การเมืองภาพใหญ่
นี่ต้อง
แต่มอบหมายให้สันติเป็นแกน
แต่ภาพที่ออกมา ว่ามีการนั่งรับประทานอาหารกับแกนนำของภูมิใจอย่างคุณเนวินคุณอนุทินคุณจาดานั้นอย่าเพิ่งสรุปนะ ไอ้นี้กลองเพิ่งแบบเพิ่งยกหนึ่งว่าทีมนี้ทั้ง6เนี่ยจะยกมาที่ภูมิใจไทย
ยังไม่ใช่
ระดับของระดับแบบที่เป็นแบบนี้เขาอยู่มานานเขาลงได้เนี่ยเขามีอะไรเก๋ากว่านั้น
ใช่
เพราะทั้งภูมิใจไทยก็เข้าหา กล้าทำก็เข้าหาและเพื่อไทยก็เข้าหา
นี่ผมบอกพี่วีให้
ครับ
ผมถามมาแล้ว
ถามมาแล้วเหรอ
ว่าปรากฏการณ์การรับประทานอาหารและทานไวน์กันที่ King Power กันเนี่ย
เป็นยังไง
ในรอบนี้เป็นยังไงเขาบอกว่านัดหมายกันมาหลายรอบในช่วง 2-3 เดือนนี้
ครับ
ก็ พลาดกันไปอยู่เรื่อยๆรอบนี้นัดกันบอกว่าจะมาคุยกับคุณเนวินและคุณอนุทิน
ครับ
และการพูดคุยแบบนี้ เขาบอกว่าถ้าไปพูดคุยแล้วไม่แจ้งผู้ใหญ่ มันจะเกิดปัญหาได้
อ๋อ
สันติเลยไปคุยกับลุงป้อม
บอกลุงป้อมแล้ว
บอกลุงป้อม
ครับ
บอกว่าต้องไปพูดคุยเนี่ยลุงป้อมก็บอกก็สันติก็ไปคุยแล้วกัน
โอ้นี่แบบนี้เลยครั้งหน้าลุงป้อมไม่อยู่แล้วไม่ เล่นการเมืองแล้วเหรอ
ลุงป้อมเปิดทางมะขามป้อมเลยยกซุ้มมะขามหวานมาคุยกับบุรีรัมย์นี่ไง
อ๋อ
และคุยเสร็จเขาบอกว่าเป็นการจับมือกันเป็นพันธมิตร แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้ปิดประตูการเจรจาในกลุ่มอื่นๆนะ
ฟังไว้ อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้ปิดประตู
ให้พรรคเพื่อไทยกับกล้าทำ
ไม่ได้ปิดประตูในการเจรจากับกลุ่มอื่นๆนะ ก่อนหน้านี้ สันติ ไปคุยกับเพื่อไทยไปแล้ว
คุยยัง
คุยเรียบร้อยแต่
คุยแล้ว
ไม่ได้รับสัญญาณว่าต้องดำเนินการต่อไปกันอย่างไร
กล้าทำคุยยัง
กล้าทำคุยแล้ว
โอกาสใหม่คุยยัง
โอกาสใหม่พบแล้ว
โอ้นี่เดี๋ยวมีกี่พรรคเนี่ย6 เสียงเพชรบูรณ์โมเดลเนี่ยนะ ภูมิใจไทย เพื่อไทยกล้าทำโอกาสใหม่
ที่ไม่คุยอยู่พรรคเดียวครับ
นี่ พรรคอะไร
ที่ไม่คุยอยู่พรรคเดียว
พรรคพลังประชารัฐเหรอ
รวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติก็ไม่คุยอยู่แล้ว
ประชาธิปัตย์ก็คุย
คุยไหม โอ้โหนี่อ้าวพรรคเลยเหรอพลังประชารัฐคุยไหม
มะขามหวานน่ะ
หวานจริงๆ
หวานจริงๆนี่ผมได้ยินว่าวันก่อนพี่วีไปเจอหน้าเจอตาใครแถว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 หัวหินไม่ใช่เหรอ
อ๋อไม่ แน่นอนครับเป็นเขา หลักของเพชรบูรณ์เขาต้องคุยทั้งหมดเนี่ยอย่างที่บอกเพื่อไทยภูมิใจไทยกล้าทำ อนาคตใหม่ประชาธิปัตย์คุยหมดแหละแต่สุดท้ายแล้วต้องดูนี่คือการเลือกตั้งข้างหน้าอย่างที่บอกคือเป็นเกมของบ้านใหญ่
พี่วีปรากฏการณ์การพูดคุยรอบนี้พี่วีว่าใครได้
ครับ เอาเป็นว่าได้ทั้งคู่ หนึ่งก็คือภาพของบ้านใหญ่เพชรบูรณ์ทั้ง6เสียงเนี่ยมีอำนาจต่อรองมากขึ้นในเวทีของการเจรจาว่าจะไปพรรคไหนดี
ครับ
ขณะที่ฝั่งของภูมิใจไทยภาพหลุดออกมาก่อนที่จะเจรจาปรับครม.วันเสาร์อาทิตย์นี้ อำนาจต่อรองในการเจรจาปรับครม.มากขึ้นเพราะนั้นภาพหลุดใบเดียว วินวินทั้งคู่ฮะทั้งกลุ่มเพชรบูรณ์และพรรคภูมิใจไทย
แต่ที่ไม่วินมีคนเดียวครับ
คือ
นั่นคือป่าลอยต่อครับ
ใช่ไหม
ป่าลอยต่อภาพแบบนี้ออกไป ทำให้บ้านป่า กลายเป็นป่าที่เงียบสงัดมากขึ้นและนับวันจะมากขึ้นครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ